สินสอดยังไงบ้างคะเห็นแบบอลังการอยู่
อ๋อก็จริงๆก็ไม่อยากไปเน้นตรงนั้นมากนะครับก็เราก็เป็นเลขมงคลอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็อย่าง
อืม
ก็อาจจะเราก็จะมอบแหวนให้น้องออนนะครับเป็นน่าจะเป็นเรื่องของเป็นสื่อแทนความรักมากที่สุดนะครับน้องออนโชว์แหวน
ขอดูหน่อย อุ้ยแต่ตามาก
<laughs> อันนี้ก็มีแหวนแล้วก็มีต่างหูที่น้องใส่อยู่นะครับอันนี้ก็
กี่กะรัตคะ
โอเคก็
แอบบอกได้ไหม
แหวนก็ประมาณ5กะรัตนะครับต่างหูก็คือข้างละประมาณ4กะรัตครับ ใช่ครับครับ ใช่เป็นรวมเป็น9เลขมงคลใช่ครับใช่ครับ
อืม
เอามาถึงตรงนี้ก็ต้องถามนิดนึงเนาะเรื่องคำมั่นสัญญาอะไรอย่างเงี้ยอะไร
แล้วก็
ให้กันไว้ยังไงบ้างคะสำหรับ
ครับ จริงๆเราไม่ค่อยได้ สัญญาอะไรกันเนาะเหมือนกับว่าที่เราเป็นอยู่ทุกวันนี้มันก็มีความสุขแล้วแล้วเราก็ทำทุกวันให้มันดีที่สุดต่อไปเนาะแล้วก็พยายามรักษา ความรู้สึกเขาเรียกแล้วพยายามรักษาความรู้สึกดีๆต่อกันก็คือให้มันเป็นไปตามธรรมชาติเนาะให้เป็นธรรมชาติก็เราอยู่กันอย่างเงี้ยเรามีความสุขแล้วก็ปล่อยให้มันเป็นไปตามธรรมชาติแบบนี้ไม่ได้คาดหวังมากมายแล้วก็เราก็ไม่ได้สัญญาอะไรกัน ก็อยู่กันไปเรื่อยๆครับ
แล้วก็อยากจะบอกอะไรไหมคะ
เรารู้สึกว่าทุกวันเนี้ยมันสำหรับตัวน้องออนนะคือรู้สึกว่ามันดีดีอยู่แล้วดีมากอยู่แล้วแล้วก็ไม่ได้คาดหวังอะไรในอนาคตอะไรเงี้ยค่ะแค่แบบรู้สึกว่าโอเคอยากทำให้มันดีที่สุดไปในทุกๆวันอะไรเงี้ยค่ะ ใช่
ครับ
อะไรตัวน้องออนที่ติดใจเราสองแบบ
ประทับใจมาก
ประทับใจในตัวน้องออน
ความประทับใจในตัวน้องออนก็ น้องออนเนี่ยแน่นอนเขาสวย <laughs> เขาสวยนะครับหุ่นดีน่ารักอะไรเงี้ยนะครับอยู่ด้วยแล้วสดชื่นอันนี้คือด่านแรกที่เราเจอเขานะครับเราเห็นปุ๊บเราก็ น่ารักน้องคนนี้น่ารักอะไรเงี้ยครับ แล้วก็พอเราได้มาเริ่มแรกก็คือผมก็ลองจีบลองคุยเขาก่อนเป็นยังไงนิสัยเข้ากันได้ไหมนะครับเราก็ค่อยๆเรียนรู้กันแล้วก็พอยิ่งได้เรียนรู้กันก็ยิ่งรู้สึกว่าเฮ้ยมันเคมีมันตรงกันเรามีอะไรหลายอย่างที่คล้ายๆกันอ่ะเช่น เขาก็เป็นคนที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ชอบธรรมะชอบบริจาคชอบอะไรเงี้ยครับก็จะมีอะไรหลายๆอย่างคล้ายๆกันแล้วก็ พอคุยกันไปปุ๊บต่างคนก็ต่างจูนกันมันก็เลยค่อยๆเข้ากันได้แล้วก็เขาก็มีผมมีความรู้สึกว่าเขาเนี่ยเป็นคนที่เป็นเด็กก็จริงแต่ว่าเขามีความคิดที่เป็นผู้ใหญ่ แล้วเขาก็ขยันพัฒนาตัวเองอยู่เสมอตลอดเวลานะครับ ก็เหมือนเราที่เราก็พยายามเป็นคนที่ชอบพัฒนาตัวเองตั้งแต่เด็กมานะครับมาเจอน้องเขาก็มันก็เหมือนความคิดทัศนคติต่างๆมันก็ค่อนข้างจะตรงกัน อืม
น้องออนประทับใจอะไรในที่บอกว่า
คือต้องบอกว่าตอนแรกอะเราก็แบบว่าแอบแอบกลัวนิดนึง <laughs> ตอนแรกอะไรอย่างเงี้ยแต่พอแบบอยู่ไปไปมามาคือรู้สึกว่าทุกอย่างมันเป็นธรรมชาติดีค่ะแล้วก็เราได้รู้จักเขายิ่งยิ่งขึ้นไปก็คือเหมือนกับว่าเขาเป็นคนที่ใจเย็นแล้วก็ให้คำปรึกษาเราได้มีความเป็นผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ที่สำคัญคือทำให้เราเป็นคนที่ดีขึ้นพัฒนาตัวเองได้เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งหลายๆอย่างอ่ะเราก็เอามาปรับใช้ในชีวิตประจำวันของเราในการทำงานหรือการใช้ชีวิตมุมมองในการใช้ชีวิตต่างๆก็ได้เรียนรู้จากพี่สองมา
ครับ
เยอะอยู่ทำให้เราแบบโอเคเราก็เป็นคนชอบพัฒนาเราเลยอยากแบบพัฒนาไปเรื่อยเราเลยรู้สึกว่าแบบอยู่กับเขาแล้วเขาหวังดีกับเราจริงๆเขาไม่ได้คิดว่าการสอนเราแบบนี้ทำให้แบบ
อืม
มันไม่ได้มีอะไรแย่อะมันคือเป็นเรื่องที่ดีที่คอยสอนคอยบอกว่าอะไรประสบการณ์ของเขามากกว่า
ใช่ ใช่ ก็คือเราก็เหมือน น้องเขาก็ยังเด็กนะครับแล้วเขาก็กำลังพัฒนาตัวเขาเองอันไหนที่เรามีประสบการณ์มากกว่าแล้วก็ค่อยๆ ถ่ายทอดค่อยๆปรึกษาหารือกันคือบางอย่างผมก็ปรึกษาเขาเหมือนกันผมก็ไม่ได้แบบรู้ทุกเรื่องทุกอย่างบางอย่างผมก็ขอความคิดเห็นจากเขาว่าเอ๊ะอย่างนี้เออพี่ทำอย่างนี้ดีไหมนู่นนี่อะไรครับก็ต่างคนต่างปรึกษากันแต่เราก็อาจจะได้เป็นคนที่มีประสบการณ์มากกว่าก็จะช่วยเรื่องของงานของเขาเรื่องของเวลาเขามีปัญหาอะไรมาปรึกษาแล้วก็จะให้คำแนะนำเขาครับ
เราลองย้อนเรื่อง moment วันของเขาหน่อยได้ไหมครับ
โอ้
ซีนนั้นซีนนั้น
ซีนนั้นนะครับก็
หนาวมากค่ะ
ใช่หนาวมากหนาวมากใช่ใช่ก็เรียกว่าผมเที่ยวมาทั่วโลกนี้นะครับเที่ยวมาตอนนี้ก็เกือบครบโลกละขาดอีกประเทศเดียวทริปนั้นเป็นทริปที่ผมประทับใจที่สุดอ่า
หิมะเวอร์ ประเทศเดียวนั้นก็คือ
นั่นก็คือเกาหลีเหนือ
ว้าว
<laughs> ซึ่งก็เดี๋ยวเกาหลีเหนือกำลัง
North Korea
ใจเย็นใจเย็นหมอ
เกาหลีเหนือกำลังจะเปิดแล้วนะครับเดี๋ยวเกาหลีเหนือเปิดก็คงไปเพราะมันเป็นประเทศที่ไปเที่ยวได้
ไปด้วยได้ไหม
คือไปด้วยได้ไปด้วยได้ไปด้วยได้ก็
เอาพูดถึงซีนมาแล้วนิดนึง
ใช่วันนั้นก็คือเป็นทริปครอบครัวนะครับก็คือมีครอบครัวผมไปค่อนข้างครบเลยผมว่าเออเราก็ตั้งใจจะขอแต่งงานมานานแล้วนะครับผมเชื่อว่าน้องเขาก็แอบแอบรู้ว่าเอ๊ะเราจะขอแต่งงานหรือเปล่าเขาก็ชอบมาแซวเล่นประมาณว่าเอ๊ะต้องทำเล็บไหมนะนู่นนี่ <laughs> เขาก็แซวเล่นแซวเล่น
ไม่ก็ พี่สองอ่ะเขาเป็นคนที่แบบ plan อยู่แล้วค่ะเขาก็จะมีบอกเราว่า
ใช่เราเป็นคน plan
step ถัดไปเนี่ยคือ
อ่า
เริ่มจริงจังมากขึ้นแล้วนะ step ถัดไปวางแผนว่ายังไงอะไรเงี้ยเราเลยรู้สึก่ว่าแบบมันต้องทริปไหนทริปหนึ่
ครับ ใช ตั้งสักทริปหนึ่งก่อนหน้านั้นเราก็ไปออสเตรเลียกัน
ง มีหลายทริปมาก
ใช่แล้วก็ติดติดกันก็ไปนิวซีแลนด์
ค่ะ
ครับซึ่งทริปนั้นเนี่ยผมก็ plan ไว้ว่า ก็จะพยายามไม่ให้เขารู้แหละแล้วก็เตรียมตัวไปแล้วก็เอ๊ะตรงไหนที่มันจะเหมาะที่สุดผมก็นึกถึงว่ามันต้องเป็นยอดเขาเพราะนิวซีแลนด์นะยอดเขามันสวยแล้วก็นึกถึงภาพที่มียอดเขาแล้วมีหิมะปกคลุมอะไรเงี้ยอยากขึ้นไปแต่นี้เอ๊ะจะขึ้นไปยังไงแล้วก็ต้องนั่งเฮลิคอปเตอร์ขึ้นไปละ
แล้วเป็นการนั่งหอครั้งแรกของน้อง
เป็นการนั่งน้องออนเคยบอกว่าน้องออนไม่เคยขึ้นเฮลิคอปเตอร์
กลัว
ผมก็เลยคิดว่าอันนี้เป็นโอกาสที่ดีน้องออนได้ขึ้นเฮลิคอปเตอร์ด้วยนะครับเราก็ไปเช่าเฮลิคอปเตอร์เหมาลำ2ลำนะครับเพราะมีญาติไปกันประมาณ8คนก็นั่งเฮลิคอปเตอร์ขึ้นไปทำเป็นบอกเขาว่าเฮ้ยเดี๋ยวเราจะขึ้นไปชมวิวยอดเขานะครับที่ควีนส์ทาวน์นิวซีแลนด์แล้วพอขึ้นไปเสร็จปุ๊บเฮลิคอปเตอร์ก็ค่อยๆค่อยๆลงใกล้ยอดเขาไปเรื่อยยอดเขาตรงนั้นสูงมาก
สวยมาก
สวยมากครับแล้วก็เราก็ลงไปจอด จอดแล้วก็ทุกคนก็ลงไปก็ทีแรกว่าลงไปถ่ายรูปไปเฉยแต่จริงๆผมเตรียมไว้หมดละผมให้ เขาเตรียมแชมเปญใส่หลังเฮลิคอปเตอร์ไปนะครับแล้วก็มีช่อดอกไม้อยู่หลังเฮลิคอปเตอร์ซ่อนไปใส่ลังไป พอลงไปเสร็จปุ๊บก็เริ่ม ก็ทำเป็นค่อยๆจูงเข้าไปก่อนจูงเข้าไปแต่โอ้โหแต่หิมะคือหนามากเดินเข้าไปนี่เหยียบจะล้ม
เสียงสั่น
หนาวแล้วก็ตอนเสียงสั่นเพราะหนาวหรือเปล่า
เสียงสั่น ไม่เสียงสั่นค่ะถ้าดูในคลิปอะ
คือ ถ้าไปดูในคลิปนะครับไปย้อนดูในคลิปใช่
น้องน้อง น้องรู้ไหมลงมัน
ใช่ คือเราก็คิดว่ามันคงไม่มี feeling อะไรหรอกก็คงจะแบบก็คงทำให้เสร็จแต่พอไปถึงตรงนั้นจริงๆเนี่ยความรู้สึกมันตื้นตันมันเหมือนมันจุกอกอ่ะมันถึงเวลาที่เราต้องพูดจริงๆแล้วนะครับมันเป็นโอกาสนี้โอกาสที่สำคัญนะครับ ก็บอกน้องเขาตอนนั้นก็เสียงสั่นนิดนึงนะครับเหมือนในคลิปแล้วก็บอกว่าเรามาทำอะไรกันบนนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เป็นโอกาสที่ดีมากอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ขอเขาแต่งงานนะฮะแล้วก็ ท่ามกลางญาติๆนะครับแล้วก็ กัปตันเครื่องบินก็น่ารักมากเขาก็ทำตามแผนทุกอย่างเขาก็ค่อยๆเอาแชมเปญมาเอาดอกไม้มานะครับ
ภูมิใจมาก
ตามซีนที่ต้องการเป๊ะ
ภูมิใจมาก
ตามซีนนั้นเป๊ะเลยตั้งใจ
standby ไว้อยู่แล้วมัน standby ไว้ก่อนนะอะไรอย่างเงี้ย
คือรู้สึกว่าไม่ทริปไหนก็ทริปหนึ่งเราก็พยายามทำตัวแบบน่ารักทุกทริปอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็หลังๆมาก็คือทำเล็บทุกทริปเลยค่ะ
ครับ <laughs> อ่า เตรียมพร้อม
แล้วก็แบบเขาแบบดูภูมิใจมากเพราะว่าเขาก็แบบมาเล่าให้เราฟังว่าห่ลังจากวันนั้นนะคะวันนั้นเลยเย็นวันนั้นเขาก็มาเล่าให้เราฟังว่าอย่างพี่ทำเป็นไงบ้างชอบไหมอะไรอย่างเงี้ยแบบรีวิวรีวิว
ครับ ใช เตรียมยังไงบ้าง ใช่ใช่คืออยากให้เขาประทับใจอยากให้เป็น moment หนึ่งที่แบบประทับใจจริงๆอะไรเงี้ยก็ได้อย่างที่หวังครับได้อย่างที่หวัง
หลังจากนี้ครับมีแผนยังไงบ้างครับมีน้องเลยไหมเด็ก
ครับ จริงๆเนี่ยก็คือจริงๆวันเนี้ยเป็นวันวันเนี้ยเป็นวันเขาเรียกว่าฉลองมงคลสมรสนะครับจริงๆอ่ะเราได้เรียกว่าเราได้แต่งงานกันไปแล้วนะครับเมื่อวันที่11เดือนธันวาเนาะ เป็นวันที่เราเข้ารับพระราชทานน้ำสังข์
เดือน11
เดือน 11
10เดือน 11
10เดือน11เอาใหม่
ใช่ไหมคะ
ฮะ วัน
10เดือน11ไหม
อ่ะไม่เป็นไร
อ่ะเดี๋ยวเราไป
เอาใหม่เอาใหม่
คู่เลยให้อภัย
ย้อนดูอีก
เอาใหม่
ให้อภัยคู่เลยอ่ะ
วันไหนนะ
เอาใหม่10เดือน12 11เดือน12
เดือน12ก็เพิ่งผ่านมาเนี่ยเหรอ
ใช่เอาไม่เป็นไรเอา
อ่ะข้ามไปอ่ะสมมติว่าแต่งงานไปแล้ว
อ่ะวันนั้นวันนั้น
โอเค ก็ ย้อนกลับไป3 2 1
วันนู้น
จริงๆเนี่ยวันนี้ก็เป็นวันที่เราเรียกว่า ฉลองมงคลสมรสพระราชทานนะครับซึ่งจริงๆเนี่ยเราได้ จดทะเบียนสมรสกันเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ได้เข้ารับพระราชทานน้ำสังนะครับเป็นพระกรุณาธิคุณอันล้นพ้นนะครับหาที่สุดมิได้นะครับที่เราทั้งสองคนได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระเทพนะครับแล้วก็พร้อมกับครอบครัวเราทั้งสองฝ่ายนะครับ โอ้เป็นความปลาบปลื้มแบบไม่คาดฝันจริงๆแล้วก็เรารู้สึกภูมิใจแล้วก็เป็นเกียรติกับตัวเราทั้งสองคนและวงตระกูลของเรามากๆนะครับแล้วก็ได้ เข้ารับพระราชทานน้ำสังข์แล้วก็ในวันนั้นวันเดียวกันเราก็ได้จดทะเบียนสมรสแล้วอันนั้นก็ถือว่าเป็นวันที่เราแต่งงานกันแล้ววันนี้ก็จะเป็นวันที่เรามาฉลอง นะครับมงคลสมรสพระราชทานครับ
เป็นวันที่10 ธันวา
ใช่ไหมคะ
<laughs> ขอบคุณมากครับ
โอเคขอโทษ
ขอบคุณมาก
แล้ว
มีคนบอกให้เราละ
10 เดือน12
แพนว่าจะมีถ่ายน้องเลยไหมหรือ
ครับ
ทายาทเลย
ทายาท
แน่นอนครับเนาะก็ช่วงก่อนที่เราไปถ่ายพรีเวดดิ้งที่อเมริกากันก็มีคนแซวน้องเยอะ <laughs> คนแซวน้องเยอะ
ไม่ใช่นะคะไม่ใช่นะคะ
ไม่ใช่นะครับลองดูวันนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
ครับยังแบนอยู่นะครับ
ไม่ใช่ค่ะ
ท้องยังแฟบอยู่นะครับก็หลังจากนี้ก็เราก็จะ plan จะมีน้องกันนะครับก็ตั้งใจไว้อยู่แล้วครับเราก็คุยกันมาเรื่อยๆเนาะตั้งแต่ก่อนแต่งแล้วแหละว่าเรา plan จะมีน้องกันนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอหลังจากแต่งงานก็ plan จะเริ่ม
ครับ
นะครับมีน้องกันเลย
ธรรมชาติเลยหรือว่าวิทยาศาสตร์ครับ
ครับ ก็อาจจะใช้วิทยาศาสตร์ช่วยหน่อยครับครับ
อ่า
แพ้ฮันนีมูนนะคะเพราะว่า เราพี่หมอต้องมีอยู่ในหัวแน่นอนนะไป่เที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
ใช ใช่
เพิ่งจองเมื่อ
เกาหลีเหนือ
เพิ่งจองใช่เพิ่งจองกันเลยก็
วาน ให้ทายให้ทาย
เดี๋ยว
เกาหลีเหนือ
โอ
เกาหลีเหนือ
้
<laughs> อย่าเกาหลีเหนือเดี๋ยวรอเกาหลีเหนือเปิดก่อนนะครับก็คือเราเพิ่งจองกันเมื่อวานเลยนะครับที่แรกเนี่ยก็คือ เราไม่กล้า plan ฮันนีมูนมากเพราะว่าเรา plan จะมีน้องแล้วทีนี้พอถ้ามีน้องเนี่ยบางทีเนี่ยคุณหมอก็อาจจะห้าม แต่ปรากฏว่ามาเช็คตารางกับคุณหมอแล้วเนี่ยเรามี gap ว่างนะครับเราก็เลย plan ทริปด่วนไปฮันนีมูนกันก็คิดว่าน่าจะไปที่เซาท์แอฟริกานะครับประเทศแอฟริกาใต้แล้วอยากไปดูสัตว์กันใช่น้องยังไม่เคยดูสัตว์ใช่ปะ
น้องชอบสัตว์ อยากไปส่องสัตว์ค่ะ เคยดูแต่ในสวนสัตว์แต่อันเนี้ยจะเป็นแบบในป่า
ใช่ อันนี้จะไปดูในป่าจริงๆนะครับผมก็รู้สึกว่าการไปสองด้วยความที่เราเหมือนกันเลยชอบสัตว์เลี้ยงชอบอะไรน่ารักน่ารักเหมือนกันนะครับที่บ้านก็เลี้ยงสัตว์เยอะเนี่ยก็ชอบดูสัตว์ก็เลยอยากพาน้องเข้าไปดูสัตว์จริงๆในป่าจริงๆนะครับที่ประเทศแอฟริกาใต้แล้วก็เที่ยวเคปทาวน์โจฮันเนสเบิร์กอะไรอย่างเงี้ยครับคือเราผมเคยไปหมดแล้วนะครับผมก็อยากพาน้องไปดูอะไรที่มันแปลกๆสวยๆที่มันอยู่ในธรรมชาติเนี่ยครับ
ตื่นเต้น
ก็ แผนหลังจากแต่งงานก็อาจจะสักอาทิตย์หนึ่งเนาะก็แผนจะเดินทางไปเที่ยวกันต่อครับ
วันที่ 18
แล้ว น่าจะเป็นประมาณวันที่18ใช่ครับแล้วก็กลับมาก็ไปหาคุณหมอเตรียม
ค่ะ
ลุยต่อ
มีน้องต่อ <laughs> ครับผมใช่ครับ ก็เดี๋ยวลองปรึกษาคุณหมอในเรื่องรายละเอียดก่อนว่าแบบไหนดีกว่านะครับว่า ยังไงดีกับสุขภาพเราหรือว่าเอ๊ะมันอาจจะต้องพิจารณาหลายๆอย่างนะครับลองดูสุขภาพดูอะไรให้พร้อมเพราะสมัยเนี้ยคนก็เหมือนมีลูกกันยากขึ้นเนาะมันก็อาจจะต้องใช้คุณหมอช่วย นะครับ
แต่คุณหมอบอกว่าของเราโอเค
ของเราโอเคครับของเรา
แต่ว่าขึ้นอยู่กับการตัดสินใจอีกทีนึงเพราะว่าแฝดเขาค่อนข้างที่จะแบบใหญ่
ใช่ อื
อะไรอย่างเงี้ยกลัวแบบ
มใช่
ใช่ค่ะต้องวางแผนเพราะว่าช่วงท้ายๆอ่ะคุณหมอบอกว่าอาจจะต้องไปไหนไม่ได้เลยอะไรเงี้ยแล้วก็ต้องคิดนิดนึงว่าแบบไหนดี
ใช่ครับ อืม ใช่ ใช่
ค่ะ
อืม
แต่ตั้งใจ plan กันไว้กี่คนคะ
ผมในเบื้องต้นเนี่ยเราอยากมีสองคนก่อนอันที่หนึ่งเราไม่อยากมีลูกคนเดียว เราอยากมีสองคนแต่ว่าสมมติถ้าเรามีสองคนปุ๊บเราก็ค่อยๆดูอีกว่าอนาคตว่าเฮ้ยเราอยากมีอีกไหมถ้าอยากมีอีกก็
อืม
อาจจะมีอีกนะแต่คิดว่าไม่น่าจะเกินสี่เนอะ
อืม
โอ้โห
<laughs> หรือยังไง
โอเคไหม
หรือยังไงคิดว่า
ถ้าสี่โอเคไหมครับ
ก็คิดว่าในเบื้องต้นสองก่อน
รอดู feel ค่ะรอดู feel
เรา feel สองคนก่อนว่าเราเหนื่อยแค่ไหน
อืม
เราเหนื่อยแค่ไหนเพราะว่าการเลี้ยง baby มันก็ไม่ง่ายเนอะก็เหนื่อย
แต่อยากเล่นด้วยแล้วอ่ะอยากเล่นด้วยอ่ะเออจะน่ารักไหมอ่ะแบบ
อยากเล่นใช่อยากเล่น อยากเล่นกับน้อง
feel แบบ
ใช่
newborn เขาก็แบบว่า
น่าจะน่ารักเนาะอืม
เดี๋ยวถึงเวลาจริง
อยากได้แบบดื้อๆอ่ะอยากได้แบบดื้อๆเออ
ถึงเวลาจริง ไม่ได้นอน <laughs> ถึงเวลาจริงไม่ได้นอน
แล้วคุณหมอก็เบรกให้เวลาทำงานแบบเป็น
ตื่นกลางดึก
TikToker อะไรอยู่ไหมฮะหรือว่าให้เบรกแล้ว
ก็เขาแล้วแต่เขาเลยครับเออ
เบรกไม่ได้ เป็นคนไม่ชอบอยู่นิ่งเลย
โอ้โ
ครับ
ค่ะเป็นคนแบบหาทำตลอดเวลา
ห
ใช
จริงๆอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
่
ไหนเป็น TikToker ชื่อดังนะฮะไปสักหนึ่งมีมครับขอบคุณแฟนๆคุณเตกกี้อะไรหน่อย
<laughs>
นะ
Oh my gosh, I'm so
คือ
จัดไปหน่อยฮะ
excited for today.
ใช่ คือ
Thank you, thank you, and thank you, doctor.
<laughs> คือจะบอกว่าเซอร์ไพรส์มากไม่ว่าจะไปประเทศไหนนะครับ
เออ
ไปออสเตรเลียนิวซีแลนด์อเมริกาตามสนามบินก็ตามทุกคนจะเข้ามาทักมาขอถ่ายรูปเขาซึ่งผมงงมากเฮ้ยทำไมคนต่างประเทศเขาถึงรู้จักคือฝรั่งเดินอยู่ซานตาโมนิกานะครับที่ LA อย่างเงี้ยคนเดินเข้ามาขอถ่ายรูปฝรั่งเข้ามาเอ้าทำไมเขาจำเราได้คืองงมาก
อืม
งงมากตามสนามบินอะไรเงี้ยบางทีกำลัง
หน้าสดแบบอย่างนั้นอะ
ผ่าน security อยู่อะไรเงี้ยก็ขอถ่ายรูปเลยจนเขาไล่ไล่ไล่
<laughs>
security บอกไล่ไปอะไรเงี้ยคนมาขอถ่ายรูป
เขาขอให้เราพูดให้เราพูดประโยควลี
นะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เกิด
ใช
เขาจะขอให้เราพูดแบบ
่
thank you
เออ
thank you อะไรแบบเนี้ยแล้วเขาก็จะแบบอุ้ยแบบฟินเลยค่ะอยากได้ยินจริงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ใช่
คุณหมอรับมือกับความดังยังไงบ้าง
so
ก็งงครับก็งงทีแรกก็ไม่คิดว่าจะขนาดนี้จนพอได้ไปต่างประเทศเนี่ยเอ้ยเรารู้เลยว่าเฮ้ยมัน เออเมื่อก่อนเวลาเราอยู่ไหนในประเทศไทยเนี่ยคนก็อาจจะรู้จักเรา มากกว่าน้องออนอะไรเงี้ยในช่วงแรกๆแต่ตอนนี้คือไม่มีใครสนใจเราเลย
ว้าว
ไปไหนไปไหนนี่แต่คนจะขอถ่ายรูปออนไม่มีใครถ่ายรูปผมเลย ครับแล้วก็เวลาไปต่างประเทศนี่ยิ่งยิ่งหนักครับเวลาไปไหนนี่คนเขาก็จำได้คุณใช่คนนี้หรือเปล่าคนนี้หรือเปล่าอย่างเงี้ยบางคนเขาดูปุ๊บเขาจำได้ขนาดบางทีน้องออนเนี่ยไม่ได้แต่งหน้าอะไรเลยนะครับเหมือนในคลิปน้องจะแต่งหน้าตลอดไม่แต่งหน้าก็คือจำได้
มีตอนที่เราไปมาเลเซีย
เออไปมาเลเซียนี่
คือเขาวิ่งวิ่งวิ่งตามเหมือนเขา
ใช่
เห็นคนบอกว่าเหมือนเขามีกลุ่มกันอะแล้วเขาก็แบบส่งไปแล้วคนก็วิ่งวิ่งวิ่งตามกันมาอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
อ่า ใช่ ถ้ายิ่งแถว
แบบมัน happy อะพอเป็น feel นั้นอะเราก็แบบอุ๊ยแฟนคลับน่ารักมากอะแล้วมันเหมือ่นเติมพลังให้เราเนาะ
อืมอืม ใช ใช่ใช่เขาน่ารักกันมากครับเขาก็จะเข้ามาทักทายแล้วก็ขอถ่ายรูปอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็รู้สึกเราก็ยินดีมากที่เขา มาชื่นชอบและเราก็อยากให้แบบ ช่วยติดตามคลิปของน้องช่วยติดตามน้องไปเรื่อยๆแบบเนี้ยครับเพราะว่าเราทำเหมือนมันเติมพลังให้เราเออมันเติมพลังให้เรา
ก็คือแบบ เหมือนแบบอยากทำให้คนแบบยิ่งแบบดูแล้วยิ่งสะใจดูแล้วยิ่งสนุกไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเอามีมเนี้ยมาทำ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่ เออ
thank you ก็เจกี้ซองไปเลยค่ะ
ใช
อันไหนลอง
่
แบบว่า thank you คุณเทกีแล้วก็แบบว่าขอบคุณแฟนๆใช่
เอาท่อนฮุกไหมคะ
อ่า
ว้า
แล้วก็ขอบคุณแฟนๆหน่อยแบบอาจจะลืมติดตามหนูตอนแต่งงานแล้วก็ยังแบบติดตามได้เหมือนเดิมนะคะอะไรเงี้ยแต่ว่ามี
ว
อืม
แบบใส่จริตไปเลยเต็มที่
ได้เลยค่ะ
อ่า
โอเค Today is my wedding day, so thank you you guys for supporting me and watching my video, and please continue following me and watching us in journey. Okay, thank you.
เพลงขอเพลงหน่อยขอเพลง
อ่ะ
อ่าน้องออนมีเพลงใช่เพิ่งซ้อมเมื่อวานนี้เหรอ
อุ้ยเพิ่งซ้อมมาเลยนะคะ
<laughs> โชว์เพลงหน่อย
อุ้ยเขินนะคะเนี่ย
เอานิดหนึ่งท่อนหนึ่งขอท่อนหนึ่งขอท่อนหนึ่ง
ลุยเลย
พี่ต้องเต้นตามนะแกว่า one two three Living my dream baby I got it all The world's my runway ข้างปีกไม่รีรอ
<laughs> เพลง น้องออน
Follow me ฉันสร้างขึ้นมา Welcome นะคะ Everything is possible Always with me เตกะเตกี เป็นไงเป็นไงลองเพราะ
พอไหมครับ
ว้าว
ไปทีต่อ
เออ
รอไปรอไปรอ
เดบิวว่า
แต่งงานแล้วคุณเทคกี้จะเปลี่ยนไปไหมคะในคลิป
ก็จะรอดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น ติดตามไปเรื่อยๆค่ะ ก็อาจจะมี create อะไรใหม่ๆไปเรื่อยๆ เรารู้สึกว่าการทำคลิปของเราอะ แต่วันหนึ่งออนทำคลิปหลายคลิปมากเลยนะคะ แต่รู้สึกว่าแบบไม่เหนื่อยเลย แบบมันมีความสุข เพราะว่าพอถ่ายคลิปแบบมันเหมือนเป็นการกั้นขำกันสุดๆอะแล้วพอเวลาแบบ
ใช่ อืม
ถ่ายเสร็จปุ๊บใช่ไหมคะ ทุกคนขำกันลั่นอะไรอย่างเงี้ยมันเหมือนมา happy ด้วยกัน มันไม่ได้แบบมาทำงานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่เขาก็เหมือนมีความสุขที่ว่าเวลาเขาทำอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเขาอยากจะเซิร์ฟ ออนเซิร์ฟออนเซิร์ฟนะครับ
ทำให้คน อ๋อว้าวเนี่ย
<laughs> ออนเซิร์ฟออนเซิร์ฟ
she serve
ชีเสิร์ฟอันนี้ออนเสิร์ฟก็คือเขาบอกว่าเวลาเขาทำคอนเทนต์เนี่ยเขานึกถึงคนดูเขาอยากให้คนดูมีความสุขลันลาฮาไปกับเขาอะไรครับแบบตลกตลก
สะใจ
this one this one อะไรเงี้ย I take all อะไรเงี้ยเขา
I take all
I take all เขาก็จะมีความสุขตรงนี้อะไรครับที่ทำให้ทุกคนมีความสุขเขาก็จะชอบก็สนุกเลยครับเห็นบางทีเขาถ่ายคลิปเนี่ยไม่มีบทพูดไปได้เลยสดๆลุย
ไปเรื่อยค่ะเดี๋ยวหนูแต่งขึ้นมาเอง
ใช่ใช่แล้วก็เพลงน้องติดต่อติดตามได้ไหนบ้าง
ติดต่อ
ว้าว
อืม
ติดตามได้ช่องทางไหน
โซเชียลมีเดียเลยค่ะ Spotify Apple Music อะไรเงี้ยแบบว้าวทำจริงจัง
อืม
นิดนึง
Apple Music ก็มีเหรอ
มีค่ะ
อ่า Apple Music ก็ มี
Line Melody อะไรก็ไม่รู้หนูก็เพิ่งรู้จักก็มีเหมือนกัน
Spotify มีไหม
มีหมดทุกโซ
มีทุกโซเชียลมีเดีย
มีหมดทุกอะไรที่มันเป็น
อ๋อ
ชื่อเพลงว่า
ทุกแพลตฟอร์ม
ชื่อเพลงว่าอะไรนะ
Thank you กเจกีวงเล็บลาลาลาที่วงเล็บลา
อ่า
อืม
ลาลาเพราะว่าเราชอบอุลาลาลา อุลาลาลาของลิซ่า
ใช่ใช่
อ่าโอเค
น้องก็สวย
ใช่ค่ะ
ก็
โอเคเนาะ
happy
อ่ะ
ชั่วโมงชั่วโมง
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
เป็นเพื่อนคุณเก่งไม่ได้
ไป
ได้ค่ะ
เนาะเอา
นะ
ได้
ทำไมออกนี้เสร็จเดียว
ไม่พูดถึง
ยกโต๊ะเลยดีกว่า